สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้ เขาคิดว่าคุณรู้สึก เหนื่อยใจกับเขาอะรู้สึกอึดอัดลำบากใจ แล้วก็รู้สึกเหมือน เอ่อ ได้รับความรักไม่เต็มที่ เอ่อ ไม่ค่อยรู้สึกว่า คุณ คุณแคร์เขาสักเท่าไหร่ อืม เขาคิดว่าคุณ เดี๋ยวนะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยรู้สึก รู้สึก เอ่อ เหนื่อย เหนื่อยกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่า คุณก็ยังมีความ ความรัก มีความรู้สึกดีๆ ให้กับเขาอยู่ ประมาณว่ายังไม่หมดใจว่างั้นเถอะ อืม เขาคิดว่าคุณ คุณยังไม่ได้หมดใจกับเขาอะ แล้วก็ยังพยายามที่จะประคับประคอง ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ ไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงขั้นที่คิดจะเลิก หรือจะตัด แต่ก็ ถามว่าอยู่แล้วมัน มันมีความสุข หรือว่าคุณรู้สึกแบบ เติมเต็ม รู้สึกเต็มอิ่มในหัวใจไหม ก็ไม่รู้สึกขนาดนั้น แค่ แค่ยัง ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนแบบ คุณยังอาลัยอาวรณ์อยู่อะ คือยังมีใจยังมีเชื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่อยู่ไปก็ไม่ได้มีความสุขอะไรมากมายนัก เออ เขาก็รู้นะ เขาก็รู้ว่าบางครั้งเนี่ย เขาก็อาจจะแบบไม่ได้แคร์ ไม่ได้ใส่ใจอะไรคุณ อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบเหนื่อยใจกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็รู้ว่าคุณรักเขา คุณยัง ยังมีความหวังอยู่ลึกๆในใจอะค่ะ ว่า ว่ามันจะยัง ไปต่อได้ มันจะผ่านพ้น เอ่อ อุปสรรคผ่านพ้นปัญหาไปได้ เขารู้ว่าเขาอะทำให้คุณเจ็บปวดหรือเสียใจมาเยอะ อาจจะหลายครั้งนับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็ได้ คุณรู้สึกผิดหวังกับเขา แล้วก็ ถามว่าคุณลืมได้ไหม คุณก็ยังไม่ลืมหรอก ไอ้ความเจ็บปวดนั้นน่ะ มันก็ยังฝังอยู่ในใจ ยังคงคิดอยู่เรื่อยๆ แล้วคุณก็ยังมีความกังวลเหมือนกันว่า วันหนึ่งเขาก็อาจจะทำให้คุณเจ็บอีก วันหนึ่งเขาก็อาจจะทำผิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆอีก หรืออาจจะเป็นเรื่องใหม่ก็ได้ คุณยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขา อืม คุณมีความกังวล แล้วก็ แต่คุณอะ แต่ด้วยความที่คุณรักเขาไง ความที่คุณแบบเป็นคนจิตใจดี แล้วก็ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดี ทั้งๆที่ คุณเจ็บกับเขามาเยอะ ผิดหวังกับเขามาเยอะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะแบบเข็ดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบไม่ให้อภัยอีกแล้ว แต่คุณก็ยังมีความหวังอยู่ลึกๆในใจ ยังมีความหวังกับเขาอยู่ว่า เออ มันอาจจะเป็นไปได้นะ เขาอาจจะแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาอาจจะ เป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้นได้ในสักวันหนึ่งอะไรแบบเนี้ย เขารู้นะว่าคุณมีความหวังกับเขา แต่มันเป็นความหวังที่กล้าๆกลัวๆ เป็นความหวังที่คุณแอบมีความหวังลึกๆ แต่ในใจลึกๆ อีกส่วนหนึ่งคุณก็คิดว่า มันจะเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ไม่ไปหน้าไม่มาหลัง ก็คืออยู่อยู่ตรงเนี้ย ย่ำอยู่กับที่ หรือจะเรียกว่าวนลูป วน เอ่อ เป็นวงกลมอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ไม่ไปไหนมาไหนสักที <laughs> เขารู้นะว่าคุณน่ะ คิดฝันแล้วก็คาดหวัง อนาคตร่วมกันกับเขา คืออยากจะให้มันสวยงาม อยากจะให้ความสัมพันธ์มันดี แล้วก็สามารถที่จะมีอนาคตร่วมกันได้ ได้อยู่ด้วยกัน ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน ได้เป็นคนรักกัน ได้ดูแลกันไป อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ เขารู้ว่าคุณยังมีความหวังกับเขา แล้วคุณก็คิด คุณก็ รอคอย รอคอยว่าเมื่อไหร่มันจะถึงวันนั้น ตัวคุณน่ะ เหมือนทำอะไรเพื่อเขามาเยอะแล้วเนาะ ถึงคุณจะแอบหวังในใจ แต่คุณก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะทำอะไรอีกแล้ว เพราะว่า มันเหนื่อย แล้วก็ คุณเองก็รู้ตัวว่าคุณทุ่มเทกับคนคนเนี้ย คุณทุ่มเทกับเขามาเยอะแล้ว คุณพยายามทำเพื่อเขามาเยอะแล้ว บางคนคุณถึงขั้นแบบยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยอมปรับพฤติกรรม ปรับทัศนคติ ปรับอะไรต่างๆนานา เพื่อให้เข้ากับเขาได้ เพื่อให้อยู่กับเขาได้ เพื่อให้เขาพอใจ เพื่อให้เขาชอบคุณอะไรแบบเนี้ย แล้ว แต่ที่ผ่านมาคุณกลับไม่ได้ ไม่ได้รับ สิ่งเหล่านั้นตอบแทน แบบเท่าเทียมอะไม่ได้รับความรักหรือการพยายาม เหมือนที่คุณพยายามให้เขาอะ เขารู้ว่า ตอนเนี้ย คุณ คุณพอแล้ว พอในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณตัดใจจากเขาหรือว่าพอแบบไม่เอาเขาแล้ว แต่พอในที่นี้คือพอ ไม่ทุ่มเทอะไรอีกแล้ว ไม่ทำอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านี้ แต่คุณจะรอดูเขา คุณยังให้โอกาสเขานะ แต่เป็นโอกาสในการที่เขาตัวเขาเองจะต้องเป็นฝ่าย take action หรือเป็นฝ่ายทำอะไรให้คุณเห็น ให้คุณรู้สึกว่า โอเค คนเนี้ย ยังยังพอมีความหวัง ยังไปด้วยกันได้อยู่ ยังไว้ใจได้ อืม เพราะที่ผ่านๆมาเขาก็ทำลายความไว้ใจของคุณไปเยอะแล้ว แล้วก็ทำให้คุณผิดหวังเสียใจมาเยอะแล้วเหมือนกัน คุณจะนั่งดูเขายืนดูเขากอดอกรอดูว่าแบบโอเค อยากทำอะไรทำเลย ฉันจะรอดู ฉันจะรอดูพฤติกรรม ฉันจะไม่พูด จะไม่บอก จะไม่ขอร้อง จะไม่อ้อนวอนอะไรอีกแล้ว เธอจะทำอะไรทำเลย แล้วหลังจากนั้นคุณจะเป็นคนตัดสิน ในอนาคต ว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป อืม หรือคุณจะให้เขาอยู่หรือจะให้เขาไปอะไรแบบเนี้ย เขารู้นะว่าคุณคิดแบบนี้ เขารู้ว่าคุณจริงจังและครั้งเนี้ยคุณเอาจริงด้วย แต่เป็นการเอาจริงแบบแบบที่ไม่โวยวาย เนี่ยแหละ คนที่เอาจริงอ่ะ มักจะไม่โวยวาย มักจะนิ่ง มักจะเงียบ มักจะไม่พูดอะไร แต่ไอ้ที่โวยวายมาตลอดเนี่ยคือ อันนั้นอ่ะคือ ยังไม่เอาจริง อันนั้นคือยังมีความรู้สึกเต็มอยู่ แต่ถ้าคนมันหมดใจหรือคนที่แบบเหนื่อยมากๆแล้ว ล้ามากๆแล้วอ่ะ มักจะไม่ค่อยโวยวาย แต่พอจะตัดใจก็คือตัดไปเลย แล้วก็เงียบหายไปเลย หายออกจากชีวิตไปเลยแบบนั้นนะคะ ซึ่งเขาก็มองว่าคุณจะเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะ อ่า จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ